นี่คือหนังสือที่จะบอกคุณว่าไม่มีอะไรสายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่หรือลองทำหนังสือเล่มนั้นก็คือ The Life Impossible อัศจรรย์เกาะแห่งชีวิตครับเนื้อเรื่องนะครับเราจะได้อ่านจดหมายนะครับที่คุณครูวัย เจ็ดสิบสอง ปีหรือคุณป้าเกรซเนี่ยได้ส่งไปหาลูกศิษย์ของเขาที่กำลังมีปัญหาชีวิตอยู่ป้าเกรซนะครับก็จะเล่าว่าชีวิตเธอเนี่ยเปลี่ยนไปยังไงบ้างหลังจากที่เธอเดินทางไปยังเกาะอิบิซาประเทศสเปนเธอนะครับได้พบกับความวุ่นวายความแปลกประหลาดความตลกร้ายต่างๆนานาที่บรรยากาศรอบตัวเนี่ยจะค่อยๆเปลี่ยนเธอไปจากครูที่เชื่อในตรรกะและความเป็นจริงต้องมาเจอกับสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ต่างๆทั้งเล่มเนี่ยเราจะได้เห็นการพัฒนาการของเธอนะครับที่ค่อยๆเปิดรับความมหัศจรรย์ต่างๆที่เกิดขึ้นในเนื้อเรื่องมีประโยคนึงที่หนังสือเล่มนี้พูดถึงก็คือไร้สาระน่านี่คืออิบิซาไม่มีใครแก่เกินไปสำหรับอะไรทั้งนั้นประโยคดังกล่าวเนี่ยน่าจะเป็นประโยคที่พูดถึงเนื้อหาทั้งหมดได้ดีเลยครับสำหรับใครที่อยากเริ่มต้นใหม่หรือว่าอยากทดลองอะไรต่างๆโดยที่ตัวเองยังไม่แน่ใจว่าจะควรทำมันดีหรือเปล่าเพราะว่าหนังสือเล่มนี้อาจจะเป็นตัวกระตุ้นหรือตัวบอกว่าคุณสมควรทำหรือว่าคุณควรจะลองมันสักครั้งดีไหมนะครับแล้วก็ตัว merchandise ที่แถมมาครับที่เป็นรูปโหลนะครับก็คือโหลมะกอกมันก็จะมีบทบาทอยู่ในเนื้อเรื่องแน่นอนครับแต่ผมจะไม่สปอยนะว่ามันคืออะไรส่วนจุดติหรือว่าจุดเล็กน้อยจริงๆผมรู้สึกว่าหนังสือเนี่ย <laughs> มันยาวเกินไปหน่อยมันยาวเกินความจำเป็นจริงๆอันนี้นี่ก็คือเกือบห้าร้อยกว่าหน้าเลยซึ่งรู้สึกว่าบางจุดบางอะไรเนี่ยมันสามารถย่นระยะเวลาได้ถ้าไม่จำเป็นต้องเล่าก็ได้ครับจริงๆ